อยากที่จะพัฒนาวงการกีฬาของประเทศไทย คุณต้องมี 3 สิ่งนี้ หรือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยในการที่เราจะมาช่วยในการยกระดับอุตสาหกรรมการกีฬาของประเทศไทย เรามาเริ่มลุยกันใหม่ ลุยจากอะไรบ้าง 1. สิ่งที่คุณต้องมี สิ่งที่คุณต้องทำคือ 1. ผู้นำที่มี mindset หรือวิธีคิดแห่งความเป็นไปได้ มีวิสัยทัศน์ในการที่จะมุ่งในการยกระดับอย่างแท้จริง การที่จะมุ่งยกระดับอย่างแท้จริง คุณต้องมีความเชื่อก่อนว่า สิ่งที่เราจะทำเป็นไปได้แน่นอน 100% แล้ววิธีการที่จะทำให้เป็นไปได้แน่นอน มันจะวิ่งมาไม่ใช่ว่าจะเป็นในเรื่องของคน ไม่ว่าจะเป็นวิธีในเรื่องของแนวทางในการทำมันมาเองค่ะ ช่วยกันขอให้คุณเชื่อว่ามันเป็นไปได้ อันที่2ก็คือผู้นำหรือคนที่มีมาทำมาลุยเรื่องนี้ต้องเข้าใจในบริบทสภาพแวดล้อมของอุตสาหกรรมการกีฬาว่ามีใครบ้างเกี่ยวข้องเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวผู้ประกอบการเอง ตัวนักกีฬานะคะ ตัวพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือตัวโค้ชผู้ฝึกสอนสมาคม หรือผู้ที่เกี่ยวข้องอีกมากมายวันนี้คุณรู้ไหมว่ามีใครบ้าง ถ้าคุณรู้คุณเข้าใจ คุณจะเห็นในเรื่องของปัญหา เห็นความท้าทายและเห็นโอกาส แต่สิ่งสำคัญเมื่อคุณเป็นผู้นำที่มีแนวคิดแห่งเป็นไปได้ คุณจะใส่ความเป็นไปได้ ความแห่งเป็นไปได้เนี่ยเข้าไปในทุกๆปัญหา เข้าไปในทุกๆโอกาส เข้าไปในทุกความท้าทาย พร้อมลุยไง โอเคไหมคะ นั่นคือเมื่อคุณเข้าใจแล้ว คุณจะทำมันให้ความสำคัญมันด้วยความจริงใจและจริงจัง เห็นไหมคะ เริ่มมาละ เมื่อเป็นไปได้ เข้าใจ และจะเอาความเป็นไปได้ใส่เข้าไปในความเข้าใจของอุตสาหกรรมการกีฬา แต่มันจะไปต่อทำไงคะ มันจะต้องมีความใส่ใจ คุณต้องเป็นคนหรือเป็นผู้นำที่มีความใส่ใจ ใส่ใจในเป้าหมายร่วม ทุกคนทุกหน่วยงานทุกองค์กร เราต้องรู้ว่าเป้าหมายร่วมของคนกีฬา เป้าหมายร่วมของอุตสาหกรรมการกีฬาคืออะไร เราจะยกระดับของอุตสาหกรรมกีฬา เราจะสร้างมูลค่าของอุตสาหกรรมการกีฬา ใช่ไหมคะ ที่จะทำให้มันเติบโตยิ่งขึ้น ทำให้สังคมดีขึ้น ทำให้คนไทยมีสุขภาพดีขึ้น อันนี้คือสิ่งที่มีเป้าหมายร่วม เป็นภาพเดียวกันไหม เห็นเป็นภาพเดียวกันไหม ถ้าเห็นเป็นภาพเดียว วันนี้มาใส่ใจต่อเป้าหมายร่วมแล้วใช่ไหมคะ คุณก็จะต้องใส่ใจคนที่เขาทำงานด้วยว่าเขาได้เจออะไรพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เมื่อใส่ใจในคนแล้ว คุณต้องใส่ใจในเป้าหมายและการติดตามทุกๆกิจกรรม ทุกๆโครงการทุกๆงานที่ทำอย่างจริงจัง ไม่ใช่ติดตามแล้วทิ้ง ติดตามแล้วมีการพัฒนา ติดตามแล้วมีการพัฒนา สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ที่จะทำให้อุตสาหกรรมการกีฬาของเราเติบโตและไปมียกระดับให้ไปมากขึ้นมากขึ้น และเราจะเชื่อว่าวงการกีฬาพัฒนาได้แน่นอนแบบ 100%